สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้พามาฟังเสียงขันโยนม่วนๆครับ เด็กปั้นครับ นี่เป็นลูกผสม25ครับ ตัวนี้จะเป็นนกปั้นนกฝึก ปีหน้าแท้แน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับ เสียงขันโยนม่วนๆครับ กุกเดียวครับตัวนี้ ช่วงนี้ผมบ่ได้ออกเด้อครับ ช่วงนี้เพชรดำบ่คึก เพชรดำบ่คึกก็เลยบ่ได้ออกครับช่วงนี้ บ่มีนกต่อครับ นกต่อหมด เหลือเพชรดำตัวเดียว ขันม่วนครับตัวนี้ มีแต่นกใหม่เบิดครับ ซุมนี้ก็ได้ นี่ครับ มีอีกตัวหนึ่งนี่ คู่คนนี่แหละครับ เล่นคนนี่แหละ นี่ครับ มัดมือครับแบบนี้ <laughs> ถอนหางออกครับ ให้หางมันยาว เอา เร็ว เร็ว นี่นกป่าครับ ป่าลอยเด้ครับนี่ ตัวนี้มีอ่างครับ สูงสุด 3 คำมั้งครับ ผมได้ยิน เป็นอ่างแกม เบิดมื้อครับ ปักธรณีอยู่จั่งซี้แหละนี่ เป็นสองกุกหอยครับ มีอ่าง ตามที่ผมได้ยินน่ะ 3 คำครับ สูงสุดน่ะ เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่ครับ ป่าลอย อดีตก็เป็นนกต่อแล้วครับ เร็ว บางเทื่อก็หนุนอ่างครับตัวนี้ เร็ว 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 เอาออกกะขันแน่บ่ขันแน่ครับ ผมว่าสิไล่รื้อละทีแรก เร็ว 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 นี่อนาคตปีหน้าครับ แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวหานกต่อจักโตอยู่ครับ ยังหาบ่ได้อยู่ อันนี้ไว้ถ้าปีหน้าครับตัวนี้ เร็ว เร็ว เดี๋ยวปีหน้าครับ ปีหน้าจะฝึกแท้แน่นอนครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็คึกอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่กล้าฝึกปานใด เสียงม่วนครับ เสียงว่าแม่นนกป่าพุ้นละ นกเสียงม่วน เสียงคล้ายๆ เพชรดำครับ แต่ว่าเสียงน่าจะใสกว่าเพชรดำอยู่ เดี๋ยวปีหน้าได้ออกฝึกแท้ครับ ปีนี้แหละครับฝึกนะ แต่ว่าปีหน้าบ่รู้ว่าจะเก็บไล่เก็บเชลยครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ